สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินร้านอีสานพาสวบครับ นี่ครับ อยู่สมุทรปราการครับ นี่ครับ ร้านอีสานพาสวบ ร้านเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ อีสานพาสวบ ปลาแดกก็มี เดี๋ยวเข้าไปสั่งอาหารได้เลยครับ
เลยใช่ไหม
อันนี้ตำหอยแครงกันมานี่ นี่ตำปูปลาร้า นี่ครับ
นี่สายบัว
สายบัว ร้านอีสานพาสวบ ซื้อปลาแดกไปกินนำมาเนี่ย
ไหนชิมดิ
ชิมนี้ ชิมนี้
เป็นจะได้
เป็นไงครับ รสชาติ นึ่งขวา
อันนี้คือยำเหรอ
เป็นไง
แสดงว่าบีมกินเผ็ดกว่าพี่อยู่นะเนี่ยใช่ไหม ก็พอดีอยู่นะ
เป็นไงรสชาติ
เอาคุณแม่ใส่ปู
เมนูตำหมึกสาย
เอาอีกไหม
อันนี้ยำหอยแครง
อีกปะ
ตำปูปลาร้า อันนี้กองข้าวครับ กองข้าวใบตาล อีสานพาสวบ มื้อนี้พาแม่มาสวบ <laughs> กับเจมาสวบ อีสานพาสวบของแท้ เดี๋ยวเมนูยังอีกเยอะครับ เดี๋ยวมีซิมให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ดูดิ อีสานพาสวบ นี่บวบครับ
ขอข้าวเหนียวสอง
นี่ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ อันนี้ลาบตับหวาน นี่ครับ ส้มตำแซ่บๆ พี่น้อง แซ่บป่ะแม่ ได้การไหม อันนี้หอยโข่งหรือหอยนา มาได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มีในไทยครับ อร่อยไหม นี่ ผู้กินรีวิว